อุ้ย ตึง ไหนขวดนมอยู่ไหนตึง ไหนขวดนมเอาขวดน้ำมาขวดน้ำมา ตึง อ่า เร็วเร็วไหนขวดนม เอาขวดนมมาให้ยาย ตึง
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เอ้ยยกแข้งยกแข้งเอ้ย
เอ้ ย
หวานไปหมดเลยมึง
เอ้
เอ้ย
ย คันดาก
ไหนยุงกัดตรงไหนยุงกัด
มาดูยุงกัดเด้
ตียุงเลยตียุง
ตียุงเลย
ตียุงกัน บอกให้ตียุงกับเกาอีก
มาทามอง
เอามองท้ามองท้า เอามองท้า
ทาดาก
ไหนเกาเกา
ขนมจีนมา
ตึง อะตึง <laughs> ต้องนอง ไหนลองประเทศไทยประเทศไทยยัง ประเทศไทยเร็วไหน ตูนอยู่ไหนตูนอะ หืม ตูนอยู่ไหนวะ ไหนตูนอะตูนอยู่ไหน ไหนไหน ตูน ตูน การ์ตูน การ์ตูนอยู่ไหนอะไหนไหนไหน ตูนเปล่า โอ้ยเสียงแหบเลย ไหน ไหนล่ะ ตาแนว หนึ่งสองสาม ไหนกินน้ำกินน้ำกินน้ำ กินน้ำ อ้ำเลยอ้ำเลย อ้ำ อ้ำดีๆอ้ำดีๆอย่าอ้ำพัชราภา เปียกเปียกเปียกยกขึ้นยกขึ้นเออ ใส่ปากใส่ปาก อ้ำอ้ำ อ้ำ เฮ้ย เอิกเรื่องอากเลยเนาะ เอ้ย อี หมีใครวะ หมีใครหมีใครหมีพี่ว่านเหรอ กัดขามันเลยกัดขามันเลย กัดขามันกัดขามัน
ใช่ กัดกัดนี้กัดนี้ กัดหมาเลย
ตาถ่ายวิดีโอให้
กัดนี้กัดนี้
กัดขามัน
ต่อยมันเลยต่อยตีมัน
ไม่ใช่ให้กินไก่
ตบมันตบ ตบมันอีก หอมหอม
เหม็นชิปเลย โอ้ยเหม็นชิปเลยโอ้หอมหอม
หอมมาแล้วยัง
หอมยัง ว้าเหม็น
หอมไหมหอม
เหม็นชิปเลยเอ้ย
ดีใจ
เอ้ย
ตื่นตกมาละ
เออหมี
หมีหมา
เฮ้ยหมีเอาหมีไปไหนอันนี้ซองซองซอง เฮ้ยซอง
ยิ้มหวาน
ไหน ยิ้มหวานกันยิ้มหวานมันไม่ใช่หาวหาวทำไมล่ะเพิ่งจะตื่น เนาะ